น้อมรับโอกาสที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ให้นะคะ ก่อนที่จะมารับผ้าครองและรับบาตรเนี่ย คุณแม่อยากพูดเรื่องสาราณียธรรมกับพวกเราเป็นเบื้องต้น เนื่องจากว่าเรามีผู้หญิงที่เป็นนักบวชอยู่กัน ครึ่งร้อยนะคะ การมีทิฏฐิเสมอกันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราเป็นผู้บวชใหม่ แล้วเราก็จะไปอยู่กันที่หุบเขาโพธิสัตว์ เพราะฉะนั้นการครองใจของเรา ในการอยู่เป็นหมู่คณะเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวก็อึดอัด อย่างหนึ่ง พอมาอยู่เป็นหมู่คณะเนี่ย คุณแม่อยากให้พวกเราเนี่ย รู้จักการ ปฏิบัติที่รู้ว่าทิฏฐิ ที่เป็นสัมมาทิฏฐิคือการ มองเห็นแล้วไม่เป็น มองเห็นทุกข์ แต่ว่าไม่เป็นทุกข์ มองเห็นทุกข์อย่างเข้าใจทุกข์ ทุกข์มีไว้ให้เห็นไม่มีไว้ให้เป็น ทุกคนที่เป็นผู้หญิงมาอยู่รวมกันก็ต้องมีสัมมาทิฏฐิ เสมอกัน แล้วต้อง มีเมตตาต่อกัน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง มีเมตตากายกรรมทั้งต่อหน้าและลับหลัง มีเมตตา วจีกรรมทั้งต่อหน้าและลับหลัง มีเมตตามโนกรรมทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่มีทาว่าร้าย ไม่เบียดเบียน ไม่กระแทกกระทั้นด้วยอารมณ์ อารมณ์เป็นปรากฏการณ์ที่มาแล้วไป สื่อสารกันด้วยเมตตาทั้งต่อหน้าและลับหลัง มีอะไรก็แบ่งปัน แม้กระทั่งการรู้จักบริโภค รู้จักประมาณในการบริโภคที่อยู่ที่อาศัย รู้จัก ไม่ละโมบนะคะ แบ่งปัน มีอะไรดีๆก็ให้คนอื่น อาหารอร่อย กินกันหลายคน นึกถึงทีไร อย่าติดหนี้ อย่าเป็นแม่ชีที่ ติดหนี้คำข้าวชาวบ้านนะลูก ให้เรารู้ได้เลยว่า มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันทุกวัน เรามีการประชุมกันทุกวัน อยู่เนืองนิด ประชุมพร้อมกัน เลิกพร้อมกัน ทำวัดข้อปฏิบัติ มันมีวินัยอยู่ เรามาเพื่อเป้าหมายคือพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้น เมื่อเราใช้สาราณียธรรมเนี่ย เราก็จะกลายเป็นคนที่ เข้ากันได้ดี เหมือนน้ำกับน้ำนมนะ จ้ะ แล้วก็โพชฌงค์ 7เป็นชื่อของพวกเธอ เธอก็ต้องรู้ ว่าเราฝึกทำงานกายอยู่กับกิจจิตอยู่กับงาน มีสติสัมโพชฌงค์อยู่ในทุกลมหายใจเข้าและออก มีธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์คือเหมือนทำงานอย่างมีวิจัยมีธรรมวิจัย สืบค้นเฟ้นธรรม ทดลองนะคะ อย่าเป็นคนที่เชื่องมงาย เมื่อเราเห็นว่าเรามี สติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์คือเพียรที่จะปิดประตูนรกให้ได้ ละอกุศลทั้งปวง กุศลที่ทำได้ยากก็จะได้เกิดขึ้นไม่ยาก ถ้าเราเจริญ สติละอกุศลปิดประตูนรก เราก็จะรักษากุศลให้ยั่งยืนได้ มันก็จะเริ่มมีปิติลูก ชีวิตที่มันแบบ มันไม่เคยมีความปิติอิ่มใจอะไรเลยเธอก็จะมีปิติสัมโพชฌงค์ในขณะนั้น แล้วเธอก็ต้องทำให้มันสงบมีปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ในขณะนั้นด้วย เมื่อเราเข้าสู่ปัสสัทธิมันก็จะเข้าสู่สมาธิ สมาธิไม่ใช่แค่เพียงนั่งหลับตาละ แต่มีจิตบริสุทธิ์ตั้งมั่นควรกับการงาน มีสมาธิสัมโพชฌงค์และสุดท้าย ก็คืออุเบกขาสัมโพชฌงค์ ทำทุกอย่างมาเต็มที่แล้วปล่อยวางในผลได้เลย รู้ในเหตุด้วยความไม่ประมาท เหตุไม่ประมาทผลก็ต้องพ้นทุกข์อยู่ด้วยอารมณ์หนึ่งอารมณ์ใด ที่แบบมันไม่ทำให้เราต้องไปจมอยู่กับอารมณ์นะคะ งั้นเธอได้ชื่อว่าเป็นรุ่นโพชฌงค์7ก็ให้ทุกคนฝึกเจริญ โพชฌงค์7ในลมหายใจ แห่งสติเนี่ยสติสัมโพชฌงค์ถ้าทำได้เนี่ย ก็ไม่จะเป็นที่หนักใจอย่างที่พระเดชพระคุณท่านอาจารย์ มอบหมายให้คุณแม่ได้อบรมพวกเธอนะ แล้วการไปอยู่หุบเขาโพธิสัตว์ก็จะมี ความ สนุกอยู่กับการทำงาน แล้วก็สงบเย็นอยู่กับการทำงาน แล้วก็เป็นประโยชน์อยู่กับการทำหน้าที่ของเรา ถ้าอย่างนั้นก็ขอเชิญมารับผ้าคองเพื่อจะไปเปลี่ยนผ้าคองแล้วรับบาตรเพื่อจะออกไปบิณฑบาตเป็นการทำงานที่ ฝึกเลยว่าชีวิตไม่ใช่ของฉัน เขาไม่ได้ให้เราเพราะเป็นเราแต่เขาเคารพพระธรรมในตัวเรานะลูก จ้ะ